มาดูข้อที่2ครับ ข้อที่2ข้อนี้มีวงเล็บ ถ้ามีวงเล็บ ให้คำนวณในวงเล็บก่อนครับ เอาละเราก็ได้ในวงเล็บ เป็นขั้นตอนที่1ต่อไปขั้นที่2คูณหรือหาร คูณมีหารไหม มีนะครับก็ให้เป็นขั้นตอนที่2นะครับ ตรงนี้เป็นขั้นตอนที่2และขั้นที่3คือบวกกับลบมีลบตรงนี้เป็นขั้นตอนที่3แบบนี้นะครับได้ลำดับขั้นแล้ว1 2 3เรามาเริ่มทำนะครับ ข้อที่2ทำในวงเล็บก่อนนะ ในวงเล็บ เป็นจำนวนคละนะครับเป็นจำนวนคละ เป็นจำนวนคละ จำนวนคละในที่นี้จำนวนนับที่อยู่ด้านหน้าคือ2นะครับทั้งคู่เลย เราก็เอา2มาก่อน ในวงเล็บแยกออกมา เอาตัวข้างหน้าเนี่ยมาบวกกับตัวข้างหน้า เพราะว่ามันบวกกัน บวกกัน2บวกกับ2ก็คือ2บวกกับ2ดูต่อไป อีกวงเล็บหนึ่ง นี่ครับ เอาเศษส่วนนะครับ2ส่วน9มันบวกกันกับเศษ5ส่วน6 2ส่วน9นะครับ บวกกับ เศษ5ส่วน6นะ เสร็จแล้ว ดูตรงนี้นะครับเดี๋ยวขยายความนิดหนึ่ง จำนวนคละ หมายถึง2เศษ2ส่วน9มีความหมายว่า2บวกกันกับเศษ2ส่วน9 2เศษ5ส่วน6ก็เช่นเดียวกัน2เศษ5ส่วน6ก็มีความหมายว่า2มารวมกับเศษ5ส่วน6เพราะฉะนั้น เครื่องหมายที่อยู่ระหว่างตรงนี้ นี่คือตัวหน้านะนี่คือตัวหน้านะครับ นี่ตัวหน้าอันนี้ตัวหน้า อันนี้ตัวหลังอันนี้ตัวหลังครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือตัวหน้าและนี่คือตัวหลัง สังเกตตัวหน้ามันก็รวมกับตัวหลังเห็นไหมครับตัวหน้านี่ตัวหน้าอันนี้ตัวหลัง มันบวกกัน ครับเพราะฉะนั้นตรง ระหว่างวงเล็บตรงนี้ ระหว่างวงเล็บตรงนี้ก็คือเครื่องหมาย บวกนะครับ ต่อไปนะครับ เหมือนเดิมนะเครื่องหมายหารมาเหมือนเดิม1เศษ1ส่วน24ยังอยู่ที่เดิม โทษ1เศษ11ส่วน24ลบ เหมือนเดิม ลบเศษ5ส่วน12ครับ เขียนเครื่องหมายเท่ากับ2บวก2เป็น4บวกกับ2เศษ9โทษนะครับ2ส่วน9บวกกับ5ส่วน6ทีนี้ เศษส่วนมันบวกกันนะครับ ส่วนจะต้องเท่ากัน แต่ในที่นี้อันหนึ่งเป็น9อันหนึ่งเป็น6มันบวกกันยังไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นจะต้องทำส่วนให้มันเท่ากันก่อน โดยการหาคอรนอนะ หาคอรนอของ6และ9นะครับ จำนวนนับที่มาหารทั้ง6และ9ได้ลงตัวก็มี3เนาะ3 3คูณ2เป็น6 3คูณ3เป็น9มีจำนวนนับอื่นอีกไหมที่มาหาร2กับ3ได้ลงตัวไม่มี ถ้าไม่มีก็แสดงว่าได้คอรนอนะครับคอรนอคือ3คูณ2คูณ3เท่ากับ3คูณ2เป็น6 6คูณ3เป็น18ครับเราจะได้ คอรนอของ9และ6คือ18นั่นหมายถึงว่าต้องทำ9ให้เป็น18ต้องทำ6ให้เป็น18เอามาคูณครับ 2บวก2เป็น โทษ2บวก2เป็น4เหมือนเดิมนะครับยังอยู่ที่4เหมือนเดิมนะครับ เครื่องหมายบวกมา ในวงเล็บนะ2ส่วน9คูณคูณ บวก5ส่วน6คูณคูณ นอกนั้น ยังอยู่ที่เดิมนะ ลบกับ5ส่วน12ยังอยู่ที่เดิมนะครับ ทีนี้เอาอะไรมาคูณตรงนี้ดีเพื่อที่จะให้ ส่วนเป็น18นะครับเอาละ9คูณ2เป็น18เอา2ส่วน2เข้ามาคูณ6คูณ3เป็น18เอา3ส่วน3เข้ามาคูณเอา ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ เท่ากับ4มาเหมือนเดิม บวกกับ2คูณ2เป็น4ส่วนด้วย9คูณ2เป็น18บวกกับ5คูณ3เป็น15 6คูณ3เป็น18หาร เหมือนเดิมครับ1เศษ11ส่วนด้วย24ลบกับเศษ5ส่วน12เท่ากับ4บวกกับ4บวกกับ15ตรงนี้ ก็เป็น19ส่วน18หารเป็นห่างๆหน่อยจะได้เข้าใจนะครับหาร1เศษ11ส่วน24ลบกับ เศษ5ส่วน12ตรงนี้ยังเหมือนเดิมอยู่นะครับเหมือนเดิมตั้งแต่ต้นมาเลยนะครับ ต่อไป เท่ากับเอาละ อย่าลืมว่าตรงนี้ มันมาจากจำนวนคละนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เขียนใหม่ได้ว่า4เศษ19ส่วน18หารกับ1เศษ11ส่วน24ลบกับนี่ครับ5ส่วน12เหมือนเดิมครับ ต่อไป แปลงจากจำนวนคละ เป็นจำนวนคละนะครับเป็นจำนวนคละอยู่อันนี้ก็จำนวนคละ เพื่อให้มันเกิดความสะดวกในการดำเนินการนะครับ แปลงจากจำนวนคละให้เป็นเศษเกินทำอย่างไร 18 เอามาคูณกับ 4 นะครับ 18 คูณ 4 4 คูณ 8 32 ใส่ 2 ทด 3 4 1 เป็น 4 บวกทด 3 เป็น 7 บวกกับ 19 ตัวที่อยู่ด้านบน 9 10 11 1 ทด 1 7 8 9 ได้ 91 ตรงนี้เป็น 91 ส่วน 18 หารกับ 24 คูณกับ 1 เป็น 24 24 แล้วมาบวกกับ 11 นะ 24 บวกด้วย 11 เท่ากับ 4 บวก 1 เป็น 5 2 บวก 1 เป็น 3 ได้ 35 ส่วนด้วย 24 เหมือนเดิมครับ ส่วนยังเหมือนเดิมอยู่ ต่อไปลบกับเศษ 5 ส่วน 12 เท่ากับมีหารกับลบเลือกดำเนินการหารเป็นขั้นตอนที่ 1 นะครับ ก็เขียน 91 ส่วน 18 เปลี่ยนจากเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณ กลับเศษเป็นส่วนกลับส่วนเป็นเศษจะได้ 24 ส่วนด้วย 35 ลบกับเศษ 5 ส่วน 12 ครับ จะเห็นว่าตัวเลขมันมากนะครับ เราควรตัดทอนตัวเลขให้เหลือมีค่าน้อยลงนะครับ จะได้เกิดความสะดวกในการคูณนะครับ มีแม่ไหนมาตัดได้บ้าง เอานี้ก่อนนะครับ 18 กับ 24 นะครับ ลองแม่ 3 ดู 3 คูณ 6 เป็น 18 3 คูณ 8 เป็น 24 เหลือ 6 กับ 8 ตัดได้อีกไหม ได้อีกนะ เอาแม่ 2 2 คูณ 3 เป็น 6 2 คูณ 4 เป็น 8 3 กับ 4 ไม่มีแล้วนะครับ มาแนวนี้บ้างแนวนี้บ้างนะครับ 35 คุ้นๆไหมครับ 35 แม่ 7 นะครับ 7 คูณ 5 ได้ 35 7คูณ1เป็น7 9ลบ7เหลือ2เป็น21เนาะ7คูณ3ได้21เอาละตัวเลขมันเริ่มลดลงละ คูณกันได้สะดวกมากขึ้นนะครับ เท่ากับ13คูณกับ4 4 3 18 13คูณกับ4นะครับ4 3 12ใส่2ทด1 4คูณ1เป็น4บวกตัวทด1เป็น5ได้52นะครับ ส่วนด้วยส่วน3คูณกับ5ได้15ลบกับเหมือนเดิมครับ ยังเหลือขั้นตอนสุดท้ายนะครับ5ส่วน12เศษส่วนลบกันส่วนยังไม่เท่ากันนะครับ ต้องทำส่วนให้เท่ากันก่อนโดยการหาครนของ12กับ15จำนวนนับที่สามารถมาหารทั้ง12และ15ได้ลงตัวก็มี3นะครับ3คูณ4เป็น12 3 5 15มีจำนวนนับอื่นอีกไหมที่มาหาร4กับ5ได้พร้อมกันลงตัวไม่มีนะครับเพราะฉะนั้น ได้ครนแล้วนะครับก็คือ3คูณ4คูณ5นะครับ3คูณ4เป็น12 12คูณ5เป็น60เราต้องทำส่วนให้เป็น60นะ ส่วนนี้นะครับ ให้เป็น60เท่ากับ52ส่วน15คูณ ลบกับ5ส่วน12คูณ15คูณ4ได้60เอาเศษ4ส่วน4เข้ามาคูณ12 12 5เป็น60เอา5ส่วน5เข้ามาคูณนะครับ เขียนเท่ากับ52คูณ4 4 2เป็น8 4 5 20 208นะ ส่วนด้วย60ลบกับ5 5 25 25 12 5เป็น60ได้208ลบกับ25 208ลบกับ25 8ลบ5เหลือ3 20ลบ2เหลือ18นะ ได้183ส่วน60เมื่อได้ 183ส่วน60อย่าเพิ่งตอบนะครับดูก่อนว่า เขาเป็นเศษเกินอยู่นะครับ ตัวบนยังมากกว่าตัวล่างอยู่ก็เป็นเศษเกิน เราทำเศษเกินก่อน เปลี่ยนจากเศษเกินให้เป็นจำนวนคละ โดยการเอา183มาตั้งหารด้วย60 6 1 6 6 2 12 6 3 18 6คูณ3เป็น18 180ลบกันเหลือ3เอาละ ได้ครับได้คำตอบคือ3เศษ3ส่วนด้วย60นะครับ3เศษ3ส่วน60นี่สังเกตต่อไปนะครับ3กับ60ตัดทอนได้อีกไหมนะครับ ท่องสูตรคูณได้3 3คูณ1เป็น3 3คูณ2เป็น6 3คูณ0ได้0เอาละ ก็เขียนใหม่ได้เป็น3เศษ1ส่วน20เป็นจำนวนคละแล้ว และตัดทอนต่อไม่ได้แล้วนะครับ ตอบได้นะครับเท่ากับ3เศษ1ส่วน20ข้อนี้ตอบ3เศษ1ส่วน20ครับ